ถ้าอีป้อแค่อยากจะกินอะหยังก็ต้องได้กิน ตอนแรกก็บ่ได้คาดหวังเรื่องรสชาติความอร่อยความลำ แต่พอตักเข้าปากไปสักกำ ลำ ลำ ลำจะได้ปะล้ำปะเหลือดีกว่าบะเขือจีแซ่บอีหลีไปจนถึงไส้ถึงปุ๋มพุ้นนะ <laughs> อู้เล่น สวัสดีสูเขามาห่างหายไปนานหลายวัน กึ๊ดเติงหากั๋นพ่องก่อจ๊า วันนี้เฮามีเมนูเด็ดมานำเสนอ จะปาสูเขามาแป๋งส้ากุ้งโคโยตี้ตี้อยู่ในกะละมัง ก็ว่าสูเขาจะเอาไปอยู่ในถังในถ้วยในจานก็ได้เหมือนกั๋นนะจ๊ะ <laughs> อู้เล่น กุ้งโคโยตี้คืออะไร กุ้งโคโยตี้มันก็คือกุ้งเต้นนะจ๊ะ กุ้งฝอย กุ้งตั๋วเล็กๆ ตี้ยังมีชีวิตอยู่ตี้สูเขาฮู้จักกั๋นนั่นแหละนะจ๊ะ นะจ๊ะ วันนี้เฮาจะเอามาส้าต๋ามสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดเน่อ เริ่มแรกเลยนะ เฮาก็จะต้องมีกุ้งเต้นหรือว่ากุ้งโคโยตี้นี่เหียก่อนเนาะ เสร็จแล้วจากนั้นเฮาก็เอามาแจ่น้ำหื้อมันคายอาหารก่อนเนาะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดหื้อเรียบร้อย ต่อด้วยไปเก็บผักกับ แล้วก็เครื่องครัวเครื่องส้าเนาะ มันก็จะมีอันนี้เลย บะแห่หรือว่าบะแฮอี้นะ ลักษณะหน้าต๋ามันก็จะเป๋นฟักๆ รสชาติก็จะฝาดๆ มันๆ กั๋นต้องเสียได้ เอามากับส้ากุ้งนี่เปิงขนาดเนาะ จากนั้นก็หื้อสูเขาไปซอยพริกเน่อ พริกขี้หนูพริกแดงก็ได้ จะไคร้ ตะไคร้น่ะ ซอยใส่เข้าไปนะ ซอยบางๆ จะซอยซ้าย ซอยขวา ซอยหน้า ซอยหลัง ซอยอะหยังก็แล้วแต่สู จากนั้นก็ตามด้วยต้นหอม ผักไผ่ หอมด่วนนะจ๊ะ ซอยใส่เข้าไปนักๆ เครื่องครัวสมุนไพรทั้งนั้นเนาะ มันจะลำก็ว่าบ่ลำก็จะย้อนครัวหมู่นี่นั่นแหละนะจ๊ะ นะจ๊ะ ซอยเสร็จแล้วเฮาก็เอาไปใส่ลงไปในกะละมังเนาะ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าลืมใส่หอมแดง เออ เอ้ย สูเขาไปซอยหอมแดงก่อนเนาะ ซอยไปนะจ๊ะ ต่อด้วยมะเขือส้ม หรือว่ามะเขือเทศ ก็ว่ามะเขือขี้จมขี้บนของเฮานั่นน่ะ เพื่อเพิ่มความอูมามิ โออิชิเดสกะ อี้นะ อีป้อเปิ้นว่าจะอั้น <laughs> เสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนก๋านปรุงเนาะ ง่ายๆ เลย สูเขาแค่เอาน้ำพริกลาบใส่ลงไป น้ำพริกลาบแบบฉบับคนเหนือคนเมียงบ้านเฮานั่นแหละนะจ๊ะ นะจ๊ะ บ่มีหยังนัก ไปซื้อต๋ามกาดมาก็ได้เนาะ ใผมักเผ็ดก็ใส่ลงไปนักๆ ใส่ลงไปได้เลยต๋ามใจ๋ชอบ ต่อด้วยผงชูรส ผงนัวต๋าป้อครัวหัวล้าน ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำมะกรูดนิดหน่อยอี้นะ สักหนึ่งแก่นก็ปอละ โคเลโคเลหื้อเข้ากั๋น โคเลไปโคเลมาหื้อน้ำพริกมันในมันเข้ากั๋นดี This is อันไหนสูเขาฮู้จักในก่ออี้นะ <laughs> จากนั้นก็โคเลโคเลไปสักพักก็เป๋นอันใจ๊ได้ ตามด้วยข้าวคั่วหอมๆ นิดหน่อย ใส่ลงไปนะ แล้วก็ถึงขั้นตอนสำคัญของเฮาละ ใส่พระเอกนางเอกของเฮาลงไป ซึ่งก็คือกุ้งโคโยตี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ บ่ต้องบะหมี่กึ่งกั๋นเน่อ มันคือวิถีชีวิตนะ มันคือเมนูอาหารชนิดนึ่ง ถ้าใผเซนซิทีฟก็ต้องขออภัยนะจ๊ะ นะจ๊ะ ใส่ลงไปเนาะ ใส่ลงไปนักๆ ใส่ลงไปนักๆ ใส่จ๋นหื้อมันหมดมันเสี้ยงเลย แล้วก็โคเลโคเลหื้อเข้ากั๋นนะจ๊ะ ก็เป๋นอันใจ๊ได้ละ ลักษณะหน้าต๋ามันก็จะได้ประมาณนี้นะ ซ่ากุ้งโคโยตี้หรือว่าซ่ากุ้งเต้นตามสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ตามมีตามเกิดของเฮาอี้นะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมยอกพร้อมรับประทานละ บ้านๆ เลยสูเขา แต่ว่ารสชาติมันจัดจ้านแน่นอน เคี้ยวกำนี่นะ ดังกรุบๆ กับๆ หวานหอมเครื่องสมุนไพรตี้เฮาใส่ลงไปขนาดเนาะ ครบรส เผ็ด เก็ม ส้ม หวาน มีนี่หมดเนาะ สูเขาต้องลองกิ๋นผ่อเน่อ เฮาตึงบ่จ่างบอกผ่อ อี่ป้อเฮาหั้นกะ บ่ตันหยังก็ปอตักใส่ปากปอหยอกลอ ขนาดกุ้งเต้นเต้นออกจากกะละมังหั้นตั๋วยังเก็บใส่ปาก <laughs> ลำบ่ลำก็ผ่อเอาเต๊อะเน่อสูเน่อ <laughs> อู้เล่น เอาละ ปากนักแต๊นะ บ่าน้อยๆ นี่นะ ว่าแล้วก็หยอกกะ หยอกตี้แปลว่า เอาเข้าปากนะ เอาเข้าปากนะ เอาเข้าปากนะ